ครับ ทักทายตอนแลงๆ ครับ กับบรรยากาศแบบบ้านๆ ครับ อีสานบ้านเฮาครับ พามาชมบรรยากาศอยู่นาครับ นี่ครับ ปลูกบักพริกไว้ในกระสอบครับ นี่ครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ ครับ อยู่นาครับ ดอกแคครับ ดอกแคปลูกใส่กระสอบเหมือนกันครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ เพราะว่าพื้นที่น้อยครับ โซนนั้นก็จะเป็นมะเขือครับ มะเขืออยู่ในกระถางครับ นี่ครับ กับบรรยากาศอีสานบ้านเฮา ข้าวกำลังเขียวครับ เขียวชอุ่มเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ ครับ เกษตรแบบพอเพียงและไม่เพียงพอครับ นี่ครับ ดินแข็งเกินไปครับ เพราะว่าต้องปลูกใส่กระถางครับ ซั้นๆ บ่ได้กินครับ นี่ครับ สิปลูกไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่ากระถางสิหมดครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ